สวัสดีครับ COREBALLX ครับ คลิปนี้จะมาร่วมแสดงความยินดีกับโมซาลาห์กันนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับการประกาศรางวัลเป็นนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับของอังกฤษโดยสถาบัน FWA หรือ The Football Writer Association หรือสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬานั่นแหละฮะง่ายๆนะครับโดยโมซาลาห์ได้รับรางวัลนี้เป็นครั้งที่ 2 ของเจ้าตัวแล้วนะครับโดยครั้งแรกได้ในปี 2018 นะฮะ ผลการประกาศรางวัลนะครับโมซาลาห์ได้รับการโหวตนะโดยบรรดาผู้สื่อข่าวด้วยคะแนน 48% อันดับที่ 2 คือเควิน เดอบรอยและที่ 3 คือดิแคน ไบรซ์นะครับและจะมีการมอบรางวัลกันนะฮะในงานกาล่าดินเนอร์วันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับ การประกาศรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปีของอังกฤษเนี่ยนะฮะ มีอยู่ 2 รายการ รายการแรกก่อนนี่นะฮะบรรดาผู้สื่อข่าวกีฬานะครับแล้วก็อีกหนึ่งรางวัลจะเป็นรางวัลนักฟุตบอลโหวตกันเองนะครับเพื่อนร่วมอาชีพนะฮะซึ่งน้ำหนักเนี่ย ทางสถาบันของนักฟุตบอลอาชีพโหวตกันนะฮะนักฟุตบอลยอดเยี่ยมในช่วงปลายฤดูกาลอันนั้นจะดูมีน้ำหนักมากกว่าก็ตามนะแต่ผมมองว่ามันคือกำลังใจที่ดีให้กับโมซาลาห์นะฮะจะรางวัลระดับไหนก็ช่างนะครับนี่ฮะคนทำดีไม่ต้องได้รับอะไรบ้างนะครับ เป็นผลตอบแทนนะฮะทีมชาติก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันในแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนะครับฟุตบอลโลกก็ล้มเหลวไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายนี่แหละรางวัลปลอบใจที่ดีสำหรับโมซาลาห์และเชื่อได้เลยว่ารางวัลที่2เนี่ยปลายฤดูกาลจากสถาบันของนักฟุตบอลอาชีพนี่แหละผมว่าไม่หนีไปไหนนะใส่ชื่อรอได้เลยใส่ชื่อรอนี่คืออะไรรู้ไหมฮะคือถ้าทีมไหนเนี่ยฮะบั้นปลายฤดูกาลเป็นแชมป์ใส่ชื่อนักเตะทีมนั้นรอได้เลย ก็ขับเคี่ยวกันอยู่ระหว่างโมซาลาห์กับเควินเดอบรอยของลิเวอร์พูลกับของแมนซิตี้ อยู่ที่ว่าถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์โมซาลาห์นอนมาคะแนนกระจุยแต่ถ้าเกิดไปทางด้านของแมนซิตี้ได้แชมป์ เควินเดอบรอยคะแนนจะขึ้นมาทันทีไปรอกันบั้นปลายสุดท้ายว่าจะออกทางไหนนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับทีมไหนได้รับแชมป์เนี่ยนะฮะก็จะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมไปด้วยนานๆครั้งที่จะมีหลุดโผถ้าแบบไม่โดดเด่นซะจริงๆนะฮะมาดูสถิติการยิงประตูของโมซาลาห์นะครับลงเล่น 44 เกมยิงไปแล้ว 30 ประตูในทุกๆรายการรวมกันนะครับและที่สำคัญจำนวนแอสซิสต์ 14 แอสซิสต์นี่คือสิ่งที่ชี้วัดได้ว่าโมซาลาห์ ปรับปรุงเรื่องของการเล่นเป็นทีมมากขึ้นก่อนนี้จะบอกว่าโอ้โหโมซาลาห์บ้าเลี้ยงบ้ายิงบ้าลุยเล่นอยู่คนเดียวนะครับแต่ฤดูกาลนี้เปลี่ยนไปนะฮะซึ่งจำนวนแอสซิสต์ 14 แอสซิสต์ของโมซาลาห์ในช่วงหลังเนี่ยนะครับเนื่องด้วยวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลเปลี่ยนไปนะฮะจากการมาของลุยส์ ดิอาซในมกราคมนะครับ มาเน่ต้องย้ายตัวเองเข้ามาเล่นด้านในตรงกลางเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็น false nine บ้างนะฮะซึ่งมาเน่เนี่ยจะร่วมเล่นกับโมซาลาห์ได้อย่างดีอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้มันห่างกันตอนนี้มาอยู่ใกล้กันเรียกว่ามีความสัมพันธ์ในการ เจาะประตูทำประตูสร้างสรรค์เกมรุกดีขึ้นและฝั่งซ้ายเนี่ยทะลุทะลวงเนี่ยเป็นหน้าที่ของลุยส์ ดิอาซซึ่งทำได้ดีไม่แพ้มาเน่เลยนะครับแถมมีความห้าวกว่าสดกว่าด้วยเพราะฉะนั้นรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลช่วงหลังมันจะมีความสัมพันธ์กันมากขึ้นหรือว่าเล่นร่วมกันได้ดีมากขึ้นนะครับจังหวะยิงควรยิงจังหวะจ่ายควรจ่ายนะฮะนี่คือ สิ่งที่สำคัญนะครับอ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วย